สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับเราออกอากาศทั้งภาพและเสียงสดจากกรุงวอชิงตันนะครับสำหรับเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ยูเครนเสียสองหมู่บ้านทางตะวันออกใกล้จุดยุทธศาสตร์สำคัญ และศาลสูงโรมาเนียตัดสินให้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นโมฆะ มรสุมการเมืองมาครองในนาทีที่โลกจับจ้องฝรั่งเศสท่ามกลางการใกล้เปิดของนอตเทอร์แดมนะครับส่วนที่สหรัฐครับตำรวจเร่งหาตัวมือสังหาร ซี อี โอบริษัทใหญ่ในสหรัฐที่นครนิวยอร์ก และ ติ๊กตอก จ่อโดนแบนในอเมริกาหลังศาลอุทธรณ์ฟันปมเอี่ยวจีน ช่วงท้ายรายการวันนี้จะมาชวนมองย้อนกระแสต่างๆในปีที่หมูเด้งรันหลายวงการและครองใจชาวโลกทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA Thai วันนี้ครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าในสนามรบนะครับของ การสู้รบกันระหว่างรัสเซียและยูเครนเป็นอย่างไรบ้างคุณยมยุทธ
ครับความคืบหน้าในวันศุกร์นี้นะครับรัสเซียเปิดเผยว่าสามารถยึดครองหมู่บ้านสองแห่งที่อยู่ใกล้กับจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางแนวรบตะวันออกของยูเครนครับ เอ เอฟ พี รายงานว่าหลายเดือนที่ผ่านมากองทัพมอสโกรุกคืบเข้ามาทางตะวันออกของยูเครนโดยพยายามกดดันและสร้างความได้เปรียบเหนือกองทัพกรุงเคียฟที่ต้องปกป้องพื้นที่กว้างใหญ่ด้วยอาวุธที่น้อยกว่า กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุในการแถลงข่าวประจำวันว่ากำลังพลสามารถปลดปล่อยที่มั่นที่ชื่อว่าซูคียาลีและพุสตินกาที่อยู่ทางพื้นที่ตะวันออกของดอนเนส โดยซูคียาลีนั้นตั้งอยู่ สิบสาม กิโลเมตรไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองคูราโคฟซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านอุตสาหกรรมที่รัสเซียพยายามปิดล้อมส่วนพุสตินกานั้นตั้งอยู่ที่ทางตอนใต้ของเมืองโปครอฟที่เป็นชุมทางถนนและรางรถไฟที่ส่งกำลังสนับสนุนให้กับทหารยูเครนที่สู้รบในแนวหน้า สงครามที่เข้าสู่ปีที่สามระหว่างรัสเซียและยูเครนทวีความดุเดือดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังกองทัพกรุงเคียฟใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลจากสหรัฐและอังกฤษยิงลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียตามมาด้วยการยิงจรวดความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่โต้ตอบกลับมาจากทางรัสเซีย ยูเครนนั้นพยายามอยู่ในจุดที่ได้เปรียบให้มากที่สุดก่อนที่สหรัฐจะเปลี่ยนผู้นำเป็นโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยทรัมป์นั้นประกาศว่าจะจบสงครามรัสเซียและยูเครนอย่างรวดเร็วจนสร้างความกังวลว่าแนวทางนี้อาจออกมาในรูปแบบของการบังคับให้รัฐบาลกรุงเคียฟนั้นต้องยอมเสียดินแดนที่รัสเซียยึดไป และในวันศุกร์ครับโดรนของยูเครนนั้นโจมตีเมืองโอเลชกี้ที่รัสเซียยึดครองอยู่ในวันศุกร์ผู้ว่าการเมืองที่ได้รับแต่งตั้งมาจากกรุงมอสโกกล่าวว่ามีประชาชนเสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บหนักอีกสามคนวลาดิเมียร์ซาโดผู้ว่าการตอนใต้ของแคว้นเคอร์ซอนที่รัสเซียแต่งตั้งขึ้นมาเผยแพร่ภาพหลังการโจมตีดังกล่าวที่พบว่านอกอาคารนั้นมีร่างมนุษย์ที่คลุมด้วยผืนผ้าอยู่ตามท้องถนนโดยเรียกการจู่โจมดังกล่าวว่าการโจมตีด้วยโดรนกามิกาเซ่อย่างไร้มนุษยธรรม ซาโดกล่าวว่ายูเครนมุ่งเป้าไปที่ศูนย์กระจายสิ่งของบรรเทาทุกข์และกล่าวหาว่ามุ่งเป้าไปที่พลเรือนเป็นการเฉพาะ รัฐบาลกรุงเคียฟยังไม่ได้ให้ความเห็นในประเด็นนี้แต่ว่าระบุว่าไม่ได้เล็งเป้าการโจมตีพลเรือนในพื้นที่ทั้งหลายที่รัสเซียยึดครองอยู่ โดยก่อนรัสเซียเข้ายึดครองนั้นโอเลชกี้มีประชากรราว สองหมื่น คนตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดานิโปรที่เป็นด่านหน้าของสงครามระหว่างสองชาติในสงครามครั้งนี้ครับคุณรัตพล
ครับวันนี้จะมีหลายข่าวที่เกี่ยวข้องกับยุโรปนะครับผู้ชม เราขยับกันมานิดเดียวนะที่โรมาเนียนะครับศาลสูงของโรมาเนียนั้นตัดสินในวันศุกร์นะครับให้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบแรกนั้นเป็นโมฆะพร้อมระบุด้วยว่ากระบวนการเลือกตั้งทั้งหมดนั้นต้องเริ่มใหม่ครับ การตัดสินนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ได้มีการกำหนดการเลือกตั้งรอบที่สองไปแล้วว่าจะมีขึ้นในวันอาทิตย์และมีผู้ที่ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่อยู่ในต่างประเทศไปแล้วด้วยนะครับ ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบแรกที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน คาลิน เซอร์เจสกู ได้รับชัยชนะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เขามีคะแนนนิยมในโพลเป็นเลขหลักเดียวเท่านั้นนะครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติของโรมาเนียอนุญาตให้เปิดเผยเอกสารในวันพุธที่แสดงให้เห็นว่ามีการที่โรมาเนียนั้นตกเป็นเป้าการโจมตีรูปแบบผสมที่ก้าวร้าวของรัสเซียในช่วงการเลือกตั้งนะครับ ทั้งนี้โรมาเนียเป็นประเทศสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตแล้วก็เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปด้วยนะครับ ศาลกล่าวในแถลงการว่ากระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีโรมาเนียจะต้องเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างเต็มรูปแบบและรัฐบาลต้องกำหนดวันใหม่รวมทั้งตารางขั้นตอนต่างๆที่จำเป็นอีกด้วยนะครับ หากว่าการเลือกตั้งเป็นไปตามกำหนดเดิม รอบที่สองนั้นจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างจอร์จสคูซึ่งเป็นตัวแทนของแนวคิดขวาจัดของประเทศที่สนับสนุนรัสเซีย แล้วก็เอเลนาลาสโคนีที่ได้รับการสนับสนุนจากยุโรปนะครับในการเลือกตั้ง สมาชิกสภานะครับนักการเมืองแนวขวาจัดนั้นปรากฏว่าทำผลงานได้ดีคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าพรรคสังคมประชาธิปไตยหรือว่า Social Democrat นั้นได้เสียงมากที่สุดแล้วก็ Social Democrat นั้นก็หวังว่าจะสามารถรวบรวมเสียงตั้งรัฐบาลที่สนับสนุนสหภาพยุโรปได้นะครับอย่างไรก็ตามศาลไม่ได้ระบุนะว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาที่เพิ่งกล่าวไปนั้น ฝ่ายศาลนั้นมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวจากโรมาเนียแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ
ครับเป็นเหตุการณ์สืบเนื่องจากเรื่องราวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณรัตพลที่รัฐสภานั้นมีมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีจนมีผลให้รัฐบาลนั้นก็ต้องหลุดออกไปนะครับซึ่งสภาพการในตอนนี้สำนักข่าวรอยเตอร์เปรียบเปรยบรรยากาศการเมืองฝรั่งเศสว่าเกิดขึ้นในช่วงที่มหาวิหารนอเทอร์ดามนั้นกำลังฟื้นจากอัคคีภัยแต่ว่าประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครองนั้นประหนึ่งว่ายืนอยู่บนเถ้าถ่านครับ
อืม
การซ่อมแซมมหาวิหารนอเทรดามนั้นเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับภายใต้คำเย้ยหยันว่าไม่สามารถเสร็จสิ้นภายในเวลา ห้า ปีตามที่มาครองประกาศแต่ว่าท้ายที่สุดก็สามารถแล้วเสร็จได้ในกำหนดการเดิมโดยในการแถลงการออกอากาศในวันพฤหัสบดีผู้นำฝรั่งเศสกล่าวว่าการเปิดตัวมหาวิหารอีกครั้งนั้นคือสิ่งพิสูจน์ว่าพวกเราทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้เราทำในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และก็ยังกล่าวด้วยว่าเราต้องทำในสิ่งเดียวกันนี้เพื่อชาติ มหาวิหารชื่อดังนี้มีกำหนดการเปิดตัวในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับโดยผู้นำฝรั่งเศสนั้นจะต้อนรับผู้นำมากกว่า สามสิบห้า ชาติรวมถึงว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ครับ
แต่ว่าในงานเดียวกันนี้มาครองจะต้องอยู่ร่วมกับสมาชิกรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับที่เพิ่งกลายสภาพเป็นรัฐบาลชั่วคราวหลังจากถูกโหวตลงมติไม่ไว้วางใจจากพันธมิตรสมาชิกสภานิติบัญญัติฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาจัดครับ โดยมรสุมการเมืองนี้สร้างสุญญากาศให้กับฝรั่งเศสซึ่งเป็นชาติที่ถือครองนิวเคลียร์รายเดียวในสหภาพยุโรปเกิดขึ้นในช่วงที่รัสเซียนั้นรุกรานยูเครนหนักขึ้นและยุโรปก็พยายามมีบทบาทในโลกมากขึ้นด้วยนะครับในบริบทการเผชิญหน้าระหว่างจีนและสหรัฐ ในประเด็นนี้นักวิเคราะห์จากสถาบันคลังความคิด Institute Montaigne จอร์จิน่า ไรท์มองว่าเสถียรภาพการเมืองในฝรั่งเศสนั้นส่งผลกระทบต่ออิทธิพลของรัฐบาลกรุงปารีสในยุโรปที่หลายชาติกังวลเรื่องการส่งอาวุธให้กับยูเครนจากฝรั่งเศสซึ่งเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ต้องให้รัฐบาลเป็นผู้ลงนาม และในแง่การเมืองในประเทศนะครับมาครองกล่าวหาว่าสมาชิกสภาฝ่ายขวาจัดที่นำโดยผู้นำฝ่ายค้านมารีนเลอแปง บอกว่าการเปิดมติไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ทำให้ฝรั่งเศสไม่มีงบประมาณใช้ในปีหน้าแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนักวิจารณ์หลายคนมองว่าสภาพการที่รัฐบาลที่นำโดยนายกมิเชลบาร์นิเยและคณะรัฐมนตรีนั้นถูกโค่นล้มลงนั้นเป็นผลมาจากการตัดสินใจของประธานาธิบดีมาครงที่ประกาศยุบสภาและเลือกตั้งใหม่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาด้วยความมุ่งหมายว่าจะสร้างความได้เปรียบนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นฝ่ายที่สูญเสียเสียงข้างมากในสภาเท่านั้นไม่พอยังมอบโอกาสในการกำหนดทิศทางการเมืองให้กับผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะครับ มติไม่ไว้วางใจเมื่อกลางสัปดาห์นั้นไม่เพียงทำให้มาครองไม่มีกลไกรัฐบาล แต่ว่ายังไปจำกัดอำนาจของเขาในการหารือทางการทูตกับชาติอื่นๆด้วยนะครับ แหล่งข่าวที่เป็นนักการทูตกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ามาครองนั้นน่าจะมีกำหนดการหารือกับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งอาจจะมีประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนร่วมอยู่ด้วยนะครับหากเขาตัดสินใจตอบรับคำเชิญมาร่วมงานเปิดตัวมหาวิหารนอเทอร์ดามแต่ว่าการที่ฝรั่งเศสนั้นไม่มีรัฐบาลและไม่มีแผนงบประมาณในปีหน้านั้นหมายความว่ามาครองไม่สามารถให้คำมั่นสัญญาอะไรถึงอนาคตได้มากสักเท่าไหร่ครับ ที่ผ่านมานั้นทรัมป์ย้ำข้อเรียกร้องให้ยุโรปเป็นผู้แบกรับภาระสงครามในยูเครนให้มากขึ้นเสมอและเซเลนสกี้เองก็ขอให้ชาติพันธมิตรนั้นตบเท้ายกระดับเข้ามาช่วยเหลือยูเครนให้มากขึ้นครับแต่ว่าสภาวะสุญญากาศในปารีสที่กำลังดำเนินอยู่นี้ไม่ใช่ เครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้ฝรั่งเศสนั้นสามารถตอบสนองต่อเงื่อนไขข้างต้นได้เลยครับ และในวันพฤหัสบดีมาครองประกาศว่าจะแต่งตั้งนายกคนใหม่ในไม่กี่วันข้างหน้าแต่ว่าไม่ว่าจะแต่งตั้งใครขึ้นมานะครับโจทย์เรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลนั้นยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมเพราะว่ายังไงก็ต้องไปเผชิญหน้ากับรัฐสภาเดิมจนกว่าจะมีการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่อย่างน้อยในเดือนกรกฎาคมปีหน้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่รัฐธรรมนูญอนุญาตให้จัดเลือกตั้งได้เร็วที่สุดครับและมาครองนั้นก็ยังเหลือเวลาตามวาระการดำรงตำแหน่งอีกราวสองปีครึ่งหรือว่าสามสิบเดือนครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธครับก็ เรื่องนี้มีความน่าสนใจนะมีสามประเด็นนะฟังดูก็คือนอเทอร์ดามที่ไฟไหม้ไปปี
ครับ
สองพันสิบเก้า เนี่ยปรากฏว่าบูรณะจนสำเร็จซึ่งเหนือความคาดหมายของหลายคนเพราะว่าเป็นงานใหญ่มากสองก็คือว่า จะเป็นการที่เกิดขึ้นในช่วงมรสุมทางการเมืองของฝรั่งเศสนะคือไม่ใช่ข่าวดีของประเทศไปซะหมดเพราะว่าประเทศเนี่ยกำลังอยู่ที่จุดทางตันทางการเมืองเลยทีเดียวและสามก็คือจะเป็นเวทีของการเจรจานอกรอบนะเรื่องรัสเซียยูเครนต่างๆเนี่ยซึ่งจะมี
ครับ
ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เดินทางไปด้วยนะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากนะครับและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะในเรื่องต่างๆที่กล่าวมาติดตามได้ที่ VOA Thai นะครับและตอนนี้ชวนให้มาดูกันทาง live stream ด้วยนะครับได้เห็นภาพข่าวต่างๆที่เรานำเสนออยู่ตอนนี้นะครับเอาละอยู่ที่สหรัฐแล้วก็มีข่าวสะเทือนขวัญตั้งแต่กลางสัปดาห์แล้วนะฮะวันพุธที่มี
ครับ
ซี อี โอ ใหญ่ของบริษัทประกันสุขภาพอเมริกานั้นถูกยิงที่เกาะแมนฮัตตันแล้วก็เสียชีวิตนะครับตำรวจนี่ก็ตามล่าผู้ต้องสงสัยมือปืนอย่างกระชั้นชิดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวมือปืนนั้นยังลอยนวลอยู่นะครับ โดยข่าวนะครับคือมือปืนที่ต้องสงสัยว่ายิงสังหารผู้บริหารสูงสุดของบริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ของอเมริกานั้นยังคงลอยนวลหลังก่อเหตุที่ถูกจับภาพการยิงได้จากกล้องวงจรปิดในนิวยอร์กขณะที่ตำรวจนั้นก็ยังคงเร่งหาตัวบุคคลดังกล่าวนะครับ เจ้าที่ตำรวจของนิวยอร์กบอกกับ ซี เอ็น เอ็น ว่ามือปืนน่าจะเดินทางออกจากมหานครแห่งนี้ไปแล้วด้วยการโดยสารรถบัสนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจของนิวยอร์กเจสสิก้าทิชกล่าววันศุกร์ว่าเรามีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าบุคคลที่ต้องการตัวนั้นออกจากนิวยอร์กไปแล้ว ทั้งนี้ ซี อี โอ บริษัท United Health Brian Thompson วัย ห้าสิบ ปีถูกยิงเมื่อเช้าวันพุธขณะที่เขาเดินไปที่การประชุมนักลงทุนประจำปีที่โรงแรมฮิลตันมิดทาวน์กลางเกาะแมนฮัตตันนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับอยู่เพียงไม่กี่ช่วงถนนจากแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนิวยอร์กหลายแห่งเช่น Radio City Hall แล้วก็พิพิธภัณฑ์ Museum of Modern Art นะครับ บนลูกกระสุนที่ตำรวจพบนะครับ มีคำน่าสนใจนะครับมีการเขียนคำว่า deny defend แล้วก็ depose นะครับถ้าจะแปลก็คือ deny ก็คือขัด defy นะครับก็คือขัดขืน defend ก็คือป้องกันแล้วก็ depose ที่แปลว่ากำจัดออกไปนะครับสามคำนี้ครับมักถูกใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์อุตสาหกรรมการทำประกันนะครับ ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายสองรายที่บอกกับผู้สื่อข่าว เอ พี แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยชื่อเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจอย่างเป็นทางการในการให้ข่าวกับสื่อนะครับ และไม่ไกลจากที่เกิดเหตุนะครับตำรวจก็พบขวดน้ำแล้วก็ซองขนมโปรตีนในถังขยะ เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามือปืนซื้อสิ่งเหล่านี้มารับประทานจากร้าน Starbucks ก่อนลงมือยิงทอมสันนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ การแพทย์นะก็กำลังนำวัตถุเหล่านี้ที่พบในถังขยะเนี่ยไปตรวจหาลายนิ้วมือนะครับ แคโรล นีฟนะครับโฆษกของหน่วยงานตำรวจนิวยอร์กหรือว่า เอ็น วาย พี ดี นั้นขอร้องให้ประชาชนที่พอจะมีข้อมูลติดต่อมายังสำนักงานตำรวจแม้ว่าจะดูเหมือนว่าเป็นข้อมูลที่ไม่สำคัญนะครับเขาบอกนะครับว่าเราขอให้ พวกคุณนั้นโทรสายด่วนรับเบาะแสเพราะว่าข้อมูลชิ้นเล็กๆนั้นอาจจะเป็นชิ้นที่ยังไม่มีใครพบซึ่งทำให้ทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงกันได้นะครับ ตำรวจยังคงเผยแพร่ภาพถ่ายบุคคลรายหนึ่งนะครับที่ต้องการมาสอบปากคำต่อกรณีสังหารทอมสันครั้งนี้ซึ่งรูปตรงกันกับภาพจากล็อบบี้โรงแรมโฮสเทลไฮนิวยอร์กซิตี้ที่อยู่ทางตอนบนฝั่งตะวันตกของแมนฮัตตันด้วยนะครับ และไปที่รัฐมินนิโซตานะครับตำรวจเขตเมเปิลโกรฟนะครับชานเมือง มินนิอาโพลิสซึ่งเป็นเขตที่ทอมสันอาศัยอยู่ก่อนเสียชีวิตตำรวจบอกว่า เชื่อว่า คืนวันพุธที่มีข่าวว่ามีการขู่วางระเบิดบ้านของเขาเนี่ยการขู่นั้นไม่ใช่ใช่จะเป็นการวางระเบิดจริงนะครับ โดยเมื่อเช้าวันพุธวันที่ทอมสันถูกยิงเสียชีวิตตำรวจนิวยอร์กยืนยันนะบอกว่ามีชายวัย ห้าสิบ ปีถูกยิงเสียชีวิตด้านนอกของโรงแรมฮิลตันบนถนน Sixth Avenue เวลา หกโมงเช้ากับอีก สี่สิบ นาทีนะครับเขาถูกระบุว่าเสียชีวิตหลังจากที่ได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใกล้ๆแห่งหนึ่งนะครับต่อมาภายหลังนะครับมีการยืนยันว่าผู้เสียชีวิตก็คือไบรอันทอมสันจากบริษัทประกันเครือ United Health ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐมินนิโซตา ตำรวจกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยสวมหน้ากากสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีครีมและสะพายเป้สีเทานะครับ นิวยอร์กไทมส์อ้างตำรวจที่กล่าวว่ามือปืนในการลอบสังหารครั้งนี้มีการก่อเหตุแบบพุ่งมุ่งไปที่เป้าอย่างเฉพาะเจาะจง และตำรวจเชื่อว่ามือปืนรออยู่ที่จุดเกิดเหตุก่อนที่ทอมสันจะปรากฏตัวโดยเขามีกำหนดร่วมประชุมกับนักลงทุนไม่นานจากนั้นนะครับทั้งนี้บริษัท United Healthcare นั้นเป็นบริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐครับคุณยมยุทธ ครับนั่นก็เป็น ช่วงแรกนะครับของรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับท่านสามารถเข้ามาดูเรานะครับได้ที่ ช่องทางต่างๆ YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ VOA thai นะครับแล้วก็ติดตามเราทาง ไอ จี แพลตฟอร์ม X และ Spotify VOA Thai ครับ ครับก่อนไปฟังความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นมาจับตามองค่าข่าวจากวงการเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อมาแต่ก็น่าจะใกล้บทสรุปที่มีความกระจ่างมากขึ้นแล้วใช่ไหมคุณยมยุทธ
ครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในสหรัฐแล้วก็แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok กว่าร้อยล้าน user ที่นี่เลยนะครับ
ครับ
ศาลอุทธรณ์ระดับรัฐบาลกลางของสหรัฐมีมติเอกฉันท์ในวันศุกร์ยกคำร้องกรณีสื่อสังคมออนไลน์ชื่อดัง TikTok นั้นร้องเรียนเส้นตายที่สหรัฐห้ามไม่ทำธุรกิจในประเทศหากไม่ตัดสัมพันธ์กับบริษัทแม่ที่จีนภายในกลางเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับ จะเข้าใจเรื่องนี้ต้องย้อนไปที่สาเหตุของเรื่องราวนี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนลงนามในกฎหมายที่ให้เวลาบริษัท ByteDance ที่เป็นเจ้าของ TikTok ขายหุ้นทั้งหมดในสหรัฐภายใน สิบเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ไม่เช่นนั้นอาจจะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันนี้ในสหรัฐได้ โดย TikTok และ ByteDance ก็เลยร่วมกันอุทธรณ์กฎหมายดังกล่าวครับโดยระบุว่าเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนตามบทบัญญัติเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสหรัฐข้อที่หนึ่งหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ First Amendment และในคำพิพากษาในวันศุกร์นี้นะครับดักลาส กินสเบิร์กหนึ่งในคณะผู้พิพากษาเขียนในคำวินิจฉัยของศาลว่าบทบัญญัติเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสหรัฐข้อที่หนึ่งนั้นมีไว้ปกป้องเสรีภาพการแสดงออกในสหรัฐและรัฐบาลกระทำไปนั้นเพื่อปกป้องเสรีภาพนั้นจากชาติที่เป็นศัตรูและเพื่อจำกัดความสามารถของศัตรูในการเก็บข้อมูลของประชาชนในสหรัฐ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่า TikTok และ ByteDance นั้นน่าจะส่งเรื่องนี้ต่อไปที่ศาลสูงครับแต่ว่าไม่มีความชัดเจนว่าศาลสูงจะรับเรื่องไปพิจารณาหรือไม่ โดยไมเคิลฮิวส์ที่เป็นโฆษกของ TikTok ก็หวังว่าศาลสูงจะรับเรื่องเอาไปพิจารณาและกล่าวว่าการห้ามใช้งาน TikTok ในสหรัฐนั้นเป็นการเซ็นเซอร์ชาวอเมริกันบนสมมติฐานและข้อมูลที่บกพร่องและคลาดเคลื่อนซึ่งจะเป็นการปิดปากเสียงของชาวอเมริกันมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนในสหรัฐและทั่วโลกครับ แม้เรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่องที่พิจารณาในชั้นศาลนะครับแต่ว่าทั้งสองบริษัทนั้นก็อาจได้รับการช่วยเหลือบางประการในรัฐบาลหน้าเพราะว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเปลี่ยนใจหันมาคัดค้านการกีดกัน TikTok นะครับ ที่ผ่านมารัฐบาลกรุงวอชิงตันถือว่าแอปแชร์วิดีโอสั้น TikTok เนี่ยถือว่าเป็นภัยความมั่นคงของรัฐครับเนื่องจาก ByteDance นั้นอาจถูกรัฐบาลกรุงปักกิ่งบีบบังคับเอาข้อมูลผู้ใช้งานในสหรัฐซึ่งอันนี้ก็หมายรวมถึงพฤติกรรมการชมเนื้อหาว่าชอบชมเนื้อหาประเภทไหนชมเมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับที่เมื่อเอาไปใช้งานกับระบบอัลกอริทึมแล้วเนี่ยก็อาจควบคุมหรือว่าเกื้อหนุนให้ผู้ใช้แอปพลิเคชันนั้นเห็นเนื้อหาที่จีนอยากให้เห็นได้มากขึ้นครับ ข้อกังวลนี้เพิ่งมีการหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งโดยสหภาพยุโรปในวันศุกร์นี้เองที่ตั้งข้อสังเกตถึงบทบาทของ TikTok ที่มีผลต่อการเลือกตั้งในโรมาเนียที่ศาลสูงนั้นเพิ่งมีคำสั่งให้เป็นโมฆะและต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ ที่ผ่านมา TikTok ก็ปฏิเสธตลอดนะครับว่ารัฐบาลปักกิ่งไม่สามารถมาสอดแนมหรือว่าปั่นความเห็นผ่านแอปนี้ได้และทางทนายความของบริษัทก็โต้แย้งว่าสหรัฐนั้นไม่เคยนำหลักฐานมาแสดงเลยว่า TikTok กระทำในสิ่งที่รัฐบาลวอชิงตันกังวล การพิจารณาคดีในวันศุกร์ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงครับโดยประเด็นหลักที่โต้แย้งกันก็คือคำถามที่ว่าการที่ TikTok มีเจ้าของเป็นนิติบุคคลต่างชาตินั้นจะกระทบกับสิทธิของบริษัทภายใต้รัฐธรรมนูญสหรัฐหรือไม่และรัฐบาลวอชิงตันมีอำนาจควบคุมอิทธิพลต่างชาติในแพลตฟอร์มที่ต่างชาติเป็นเจ้าของได้มากน้อยเพียงใด โดยกินสเบิร์กผู้พิพากษาที่แต่งตั้งจากฝ่ายพรรครีพับลิกันก็ระบุว่ารัฐบาลสหรัฐไม่ได้ละเมิดเสรีภาพการแสดงออกเพราะว่าไม่ได้ปิดกั้นเนื้อหาหรือกะเกณฑ์ให้เนื้อหามีการผสมผสานไปทางใดทางหนึ่งนะครับ TikTok และ ByteDance ซึ่งเป็นสำนักงานซึ่งมีบริษัทที่มีสำนักงานแม่อยู่ที่จีนนะครับไม่ใช่กลุ่มก้อนเดียวที่มีการฟ้องร้องนะครับเพราะว่ายังมีกลุ่มผู้สร้างเนื้อหาหรือว่า Content Creator หลายคนร่วมกันฟ้องร้องคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐอีกคดีหนึ่งซึ่งอันนี้มี
อืม
TikTok สนับสนุนค่าใช้จ่ายทางกฎหมายครับแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้สร้างเนื้อหาเชิงอนุรักษ์นิยมที่ทำงานร่วมกับองค์กรไม่แสวงผลกำไรยื่นฟ้องอีกคดีแล้วก็ยังมีองค์กรอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันนั้นมาฟ้องร้องสนับสนุน TikTok อีกด้วยนะครับ จามิล จัฟเฟอร์ผู้อำนวยการบริหารสถาบัน Knight First Amendment ที่ฟ้องร้องสนับสนุน TikTok ก็บอกว่าคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์นั้นให้อำนาจแบบกว้างขวางต่อรัฐบาลในการจำกัดชาวอเมริกันในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแนวคิดและสื่อจากต่างชาติ ทางนี้นะครับ สมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐที่มีส่วนร่วมในการผลักดันกฎหมายแบน TikTok นั้นก็มีความเห็นสนับสนุนคำพิพากษาครับ อย่างเช่นราชากฤษณมูรติที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเดโมแครตผู้ร่วมยกร่างกฎหมายก็ระบุว่าถึงเวลาที่ ByteDance นั้นต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติข้างต้น ทางด้านจอห์นมูเลนาที่เป็นสสพรรครีพับลิกันจากรัฐมิชิแกนที่เป็นประธานกรรมาธิการด้านจีน ก็เชื่อว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะอำนวยให้การซื้อกิจการของ TikTok โดยอเมริกา เพื่อให้สามารถใช้งานต่อได้ในสหรัฐนั้นทำได้ภายใต้เจ้าของรายใหม่ ทนายความของ TikTok และ ByteDance ก็ระบุว่าการแยก TikTok ออกมาเป็นของสหรัฐนั้น ไม่สามารถทำได้ทั้งในทางธุรกิจและทางเทคโนโลยีครับ ไม่เพียงเท่านั้นการขายกิจการมาให้สหรัฐโดยที่ไม่ขายระบบอัลกอริทึมของ TikTok ซึ่งอันนี้เป็นความลับทางการตลาด แล้วก็มีแนวโน้มว่ารัฐบาลจีนคงไม่ยอมให้มีการส่งมอบให้กับเจ้าของใหม่ จะทำให้ TikTok ของฝั่งสหรัฐนั้นตัดขาดจากเนื้อหาอื่น ๆ ในโลกครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนหลายคนยังคงสนใจที่จะซื้อกิจการของ TikTok ครับ รวมถึงสตีเวน มนูชินที่เป็นอดีตรัฐมนตรีการคลังในรัฐบาลทรัมป์และแฟรงค์แมคคอร์ดมหาเศรษฐีพันล้านที่กล่าวในปีนี้ว่าได้จัดการหารือในเรื่องดังกล่าว และในสัปดาห์นี้ครับโฆษกของโครงการ Project Liberty ของแมคคอร์ดที่ทำงานมุ่งหมายปกป้องความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์นั้น กล่าวว่ามีผู้เสนอร่วมลงทุนแบบไม่ขอเอ่ยนาม แล้วก็มาแสดงเจตจำนงร่วมทุนแบบไม่เป็นทางการด้วยเงินจำนวนถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์เลยครับคุณรัตพล
ก็คือเยอะมากนะสองหมื่นล้านดอลลาร์แต่ว่าไม่ประสงค์จะออกนามนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ใกล้เข้ามาแล้วนี่เพราะว่า
เยอะครับสอง ครับ
deadline คือสิบเก้ามกราคมนะ
เดือนหน้าแล้วครับ
ครับก็หนึ่งวันก่อนที่ ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะ ปฏิญาณตนรับตำแหน่งนะครับเอาละครับตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันนะครับมีการปิดตัว อย่างทั้งอยู่ในแดนบวกและแดนลบนะครับโดยดาวโจนส์นั้นติดลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า จุดปิดที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสองจุดห้าสอง เอส แอนด์ พี บวก สิบห้าจุดหนึ่งหก อยู่ที่ หกพัน กับอีก เก้าสิบจุดสองเจ็ด และ NASDAQ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์ห้า นะครับ มาปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์กับอีก สี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่ บาทกับอีก เจ็ด สตางค์นะครับเอาละครับปิดท้ายวันนี้นะฮะ เป็นเรื่องที่อยากจะให้ย้อนกันไปนะว่า
ครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงธันวาคมนี้นะมีอะไรที่เป็นกระแสฮิตนะส่วนมากก็อยู่ในวงการบันเทิงนะครับบางอันอยู่ในวงการกีฬาแล้วก็ต่างเป็นเรื่องชุบชูใจนะครับโดยสำนักข่าว เอ พี เนี่ยเขาไปรวบรวมมานะครับแล้วก็ ความน่าตื่นเต้นเหล่านี้ต่างๆเนี่ยก็ไม่พ้นนะว่ามีเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับหมูเด้งนะฮิปโปแคระของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของไทยนั่นเองนะครับก็เป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกผมไม่ต้องสาธยายนะให้ผู้ฟังของเรา
ครับ
สำนักข่าว เอ พี ก็ไม่ตกกระแสนั้นนะครับแล้วก็นำเรื่องราวที่ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่ทำให้ใจฟูเนี่ยมาเรียบเรียงไว้ในแต่ละเดือนนะครับแล้วเราก็เอามานำเสนอบางส่วนนะฮะนำเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเราได้ทราบกันนะ เดือนมกราคมปีนี้นะครับบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการประกาศรางวัลภาพยนตร์ลูกโลกทองคำหรือว่า Golden Globe ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ผู้ชมทั่วโลกนั้นได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Barbenheimer ซึ่งหมายถึงความดังของสองเรื่องพร้อมๆกันก็คือบาร์บี้แล้วก็ออปเพนไฮเมอร์นะครับ ก็ได้รางวัลกลับบ้านไปจากเวที Golden Globe แต่ว่าที่เป็นปรากฏการณ์ก็คือว่านักแสดงลิลลี่ กลาสโตนนะครับได้รางวัลนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีนี้แล้วก็เธอเป็นคนแรกที่มีเชื้อสายพื้นเมืองอเมริกันคว้ารางวัลจากเรื่อง Killers of the Flower Moon ไปนะครับตอนประกาศรับรางวัลนะครับเธอก็ยังกล่าวสุนทรพจน์ที่ใช้ภาษาถิ่นของเผ่า Blackfeet Nation เป็นคำพูดเปิดด้วยนะครับ ต่อมาในเดือนกุมภากุมใจนะครับเดือนแห่งความรักก็ได้เห็น การก้าวขึ้นมาสร้างกระแสทางวัฒนธรรมอีกครั้งของ Taylor Swift นะครับเธอเริ่มต้นด้วยการคว้าแกรมมี่ที่การประกาศผลที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็กลายเป็นศิลปินคนแรกที่ได้รางวัลอัลบั้มแห่งปีสี่ครั้งนอกจากนั้น ตัวเธอเองนั้นก็ยังได้ประกาศออกผลงานชุดใหม่ด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปกันต่อนะไปออกคอนเสิร์ตที่โตเกียวแล้วก็น่าสนใจว่ารีบกลับมาดูหวานใจนักอเมริกันฟุตบอลเทรวิส เคลซี่แข่งชิงซูเปอร์โบว์ที่ลาสเวกัสแล้วทีมของเขาก็ชนะนะครับ ต่อมาที่เดือนมีนาครับในที่สุดก็ถึงวาระแห่งโมเมนต์ของเวทีการประกาศออสการ์แห่งวงการฮอลลีวูดนะครับมีนักดนตรีร่วมแสดงบนเวทีมากมายอย่างเช่นบิลลี่ ไอลิชที่ขึ้นร้องเพลง What Was I Made For นะครับสะท้อนคำถามในใจของบาร์บี้หนังฮิตที่ใครๆก็พูดถึงและสีสันของคืนนั้นที่ทำให้ออสการ์เป็นที่จดจำอีกอย่างก็มาจากเพลง I'm Just Ken ที่ไรอัน กอสลิงนั้นเป็นต้นเสียงร้องนะครับ แต่ถ้านับในแง่ของความสำเร็จก็ต้องยกให้ Oppenheimer ที่เป็นฝีมือของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับคนที่ติดตามดนตรีของบิยอนเซ่ก็ได้ตื่นเต้นกับข่าวที่เธอนั้นก้าวสู่วงการเพลงคันทรีกับผลงาน Act ทู Cowboy Carter นั่นเองนะครับ ในขณะที่เมืองไทยนั้นมีเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ
ก็มีกระแสนะฮะที่เกิดขึ้นก็คือการพาดหัวข่าวบันเทิงในเดือนเมษายนเป็นเรื่องของ Taylor Swift นะครับจากการที่เธอนั้นเปิดตัวอัลบั้ม The Tortured Poets Department แล้วก็ปล่อยเพลงเพิ่มรัวๆอีก สิบห้า เพลงนะครับขณะที่แฟนๆ แพลตฟอร์ม Netflix ก็ได้เสพซีรีส์ Baby Reindeer ที่เล่าถึงชีวิตนักเดี่ยวไมโครโฟนคนหนึ่งกับประสบการณ์โดนผู้หญิงคนหนึ่ง stalk หรือว่าติดตามสอดส่องเป็นเงาตามตัวไม่ได้หยุดหย่อนนะครับ ขยับมาที่เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็มีข่าวเจโลหรือว่าเจนนิเฟอร์โลเปสนั้น cancel คอนเสิร์ตของเธอในช่วงฤดูร้อน ท่ามกลางรายงานว่าตั๋วขายไม่ค่อยดี
ครับ
และที่ล้อกันไปก็คือชีวิตการแต่งงานของเธอกับดาราเบนแอฟเฟล็กนั้นก็ประสบปัญหาเช่นกันนะครับ กลางปีนะครับเดือนมิถุนายนเกิดกระแสที่มาแรงของคำว่า Brat Summer B R A T นะครับ แล้วก็ Summer ฤดูร้อนเนี่ย หลังจากที่ศิลปิน Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ปล่อยอัลบั้มฮิต Brat นะครับ มีม Brat Summer ก็เกิดขึ้นมากมายนะครับ หลังจากผลงานของ Charli นั้นก็เป็นที่โด่งดัง และพจนานุกรมภาษาอังกฤษ Collins ก็ให้คำจำกัดความ Brat ซึ่งเป็นคำแห่งปีของผู้จัดพิมพ์พจนานุกรมนี้ว่าคือลักษณะของทัศนคติที่มั่นใจเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักการปรนเปรอให้เป็นความสุขของตนเองนะครับ เดือนสิงหาคมบ้างนะครับ ก็เป็นเดือนแห่งการแยกทางกันของเจนนิเฟอร์โลเปสและก็เบนแอฟเฟล็กเมื่อเธอนั้นขอยื่นหย่านะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีการ reunion เกิดขึ้นของสมาชิกวง Oasis ที่ประกาศว่าจะออกทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันนะครับ ขณะที่เดือนกันยายนแพลตฟอร์ม X ถูกระงับใช้ชั่วคราวในบราซิล ก็ทำให้แฟนๆ นั้น account นั้นออกมาแสดงความอาลัย แล้วก็เป็นที่เผยให้เห็นถึงว่าบัญชีแฟนคลับใหญ่ๆ อะไรที่เป็นระดับโลกเนี่ยปรากฏว่ามีคนบราซิลเป็นแอดมินจำนวนมาก ตุลาพฤศจิกานั้น ตุลาก็เป็นเทศกาลแห่งวันฮาโลวีนนะครับก็มีการแต่งตัวเหมือนดาราดังทิโมธีชลาเมซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ไปโชว์ตัวอยู่ด้วยในในที่นิวยอร์กนิวยอร์กนะครับส่วนพฤศจิกายนเป็นช่วงแห่งการเลือกตั้งก็มีการล้อเลียนรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสในในรายการ Saturday Night Live และเดือนธันวาคมก็เป็นการเปิดตัวหนังใหญ่ Wicked ที่หลายคนต้องติดตามนะครับครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับที่เรามานำเสนอในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้ครับผมและคุณเยี่ยมยุทธต้องลาไปก่อน